รอยคีนไม่ทนอีกต่อไปแล้วโว้ย ออกมาสับเละถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะแมนยู เมื่อคืนที่ผ่านมาที่บุกไปแพ้สเปอร์ 2-0 อย่างแรกสุดเลยนะเพื่อนๆ รอยคีนเนี่ยกล่าวว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้กลายสภาพเป็นทอตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้ว สโมสรที่ผมนั้นมักจะสบประมาทมากที่สุด แต่ในวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว สเปอร์เป็นทีมที่ดีเสมอ เมื่อได้เล่นในบ้าน พวกเขาเล่นได้อย่างมีพลังงานเพื่อตอบแทนบรรดาแฟนบอลที่ให้การสนับสนุน ในช่วงครึ่งหลังสเปอร์ลงมาเล่นแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ต้องให้เครดิตทั้งหมดกับพวกเขา เป็นเรื่องง่ายนะ ในการจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้ มันช่างง่ายดายซะเหลือเกิน คือในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมมองว่าแมนยูไนเต็ดเล่นใช้ได้นะ แต่พอครึ่งหลังปุ๊บพวกเขากลับเป็นทีมที่อ่อนแอลง ไร้ซึ่งผู้นำและแจกประตูอย่างง่ายดาย โอ้โห มันเป็นอะไรที่ผมไม่สบอารมณ์อย่างมาก คือผมอยากจะรู้จริงๆว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้างในสนามซ้อม ลงไปเล่นแม่งไม่มีพลังงานเอาซะเลย หรือว่าซ้อมกันหนักมากจนเกินไป และเมื่อผมมองไปที่เมสันเมาท์หรือแม้กระทั่งบรูโน่แฟร์นันด์ มั่วซั่วมากทั้งคู่นั้นเหมือนกับเด็กนักเรียน พวกเขาไม่มีความแข็งแกร่งมากเพียงพอที่จะสามารถแย่งบอลกลับมาครอบครองให้กับทีมได้ และรอยคีนก็ยังได้บ่นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่สวมบทบาทเป็นกองหน้าตัวเป้าในวันนี้ รอยคีนกล่าวว่า วันนี้แรดฟอร์ดลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าอีกครั้งหนึ่งและเขาน่ะเหมือนกับเด็กน้อยจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำเมื่อเขาอ่ะยืนลงเล่นตำแหน่งตรงนี้ จากภาษากายการจับบอลแรกการเก็บบอลในบางจังหวะแสดงเห็นชัดเจนเลยว่าเขาน่ะไม่มีความสุขกับการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า และยืนบริเวณตรงกลางแบบนี้ และรอยคีนเองนั้นก็ยังมีอารมณ์ขำโดยการอำอองโทนี่มาซิยาวที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงนาทีที่ 85 รอยคีนเนี่ยกล่าวติดตลกว่า คือในช่วงท้ายเกมเนี่ยผมจำได้ครับคล้ายคลับคาว่า ยูไนเต็ดส่งองโทนี่มาซิยาวลงเล่น คือเขาเนี่ยไม่มีทางกอบกู้สถานการณ์ให้กับทีมได้หรอก ดังนั้นนะไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ผมมองว่าเทนฮากควรเลือกใช้แฟรงค์สเตเปนตันหรือไม่ก็นอร์แมนไวท์ไซด์ที่เป็น 2 ดาวยิงยุค 80 ของสโมสร ลงเล่นแทนเขาเนี่ยแม่งยังจะดีกว่า ก็เรียกได้ว่าโดนสวดเละกันตามระเบียบสำหรับนักเตะปีศาจแดง เอาตรงๆเนี่ยก็มีแฟนบอลบางส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์ ระบบวิธีการเล่นของเอริกเทนฮากเหมือนกัน แล้วทุกคนแหละครับคิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ และก็สุดท้ายขอบคุณผู้สนับสนุนแอดออินขอบคุณมากเด้อพี่น้อง